อ่าฮะ มี cutscene เปิดตัวมาโปโป นี่ไงจริงๆด้วย นี่ไงจริงๆด้วย อือหือ เออกดผิด ไม่ใช่ดิ อ่ะ อ้าว หนีอะไรอ่ะ หนีอะไรวะ เฮ้ย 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 มันมาได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ที่กระเลกมึงมาได้ไง กูยังไม่อยากเจอมึงนะเว้ย เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Freedom Unite กลับมากันอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่หายหน้าไปเดือนหนึ่งเดือนเลยนะครับผม ก็เอาไปกันเลยนะครับผม คือที่จริงอะคือผมอัดไปแล้วล่ะ แต่ว่าคือฝนมันตกนะครับผม เสียแต่ทีเนี้ยคือฝนมันตกหนักมากนะ ทีเนี้ยคือ คือผมถ่ายแล้วละกะประมาณเจ็ดนาทีนะครับผม ดังนั้นผมก็เลยต้องมาถ่ายใหม่นะครับผม ดังนั้นผมก็เลยข้ามมาเลยหนึ่ง quest ที่เป็น key quest นะผม หรือเปล่า ไม่รู้อะ โอเค แต่ตอนนี้ก็ยังตกแบบลินๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันก่อน ก็ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันมีอะไรบ้างที่รู้ๆก็คือมันครั้งนี้มันอัปเดตนะผม ไอแอป พี บี เอส พี พี ที่ผมใช้ละใช้เล่นเกมเนี่ย คือมันคือแต่ก่อนนะใครจำได้นะผมที่ผมอันเนี้ยมันจะสะดุดหน่อยนะผม แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่สะดุดแล้วเว้ย เออ โคตรดีอ่ะ อ่า รู้สึกว่าในต้องการโปโปทัสนะครับผม มา โปโปตัวไหนวะ แมมมอสปะ อ่าฮะ มี cutscene เปิดตัวมา โปโป นี่ไงจริงๆด้วย นี่ไงจริงๆด้วย อือหือ เออกดผิด ไม่ใช่ดิ อ่ะ อ้าว หนีอะไรอ่ะ หนีอะไรวะ เฮ้ย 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 มันมาได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ที่กระเลกมึงมาได้ไง กูยังไม่อยากเจอมึงนะเว้ย เอ้ย มาได้ไงวะ หายแล้วไง ชิบหายแล้วไง หายแล้วไง ชิบหายแล้วไง จะมาทำอะไรตรงนี้ จะปีโอเค โอเค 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 หวังว่าคงไม่ไปอีกแมปนึงนะ โอเคครับผม เจอแล้ว โปโป มา มา เราต้องการโปโปทัช ใช้เป็นลองซาลองซอส ลาคาตานะนั่นแหละ อ่ะฮะ ผมว่าแล้วเหมือนว่าเมื่อกี้มันจะมีอะไร เอ่อ แว็บที่ตัวเรา นี่ครับผม มันอ่านว่าทาโปทันชากัวนะผม เออ ได้บูดโบนมา ได้เป็นกระดูกของพวก อ่า บูทไวเวิร์นนะผม คือผมยังจำประเภทใน เอ่อ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ดิ สัตว์ในเกมนี้ได้อยู่นะ อ๋อไม่ได้เลย ก็รู้สึกว่ากดตัว อาร์ จะเป็นท่านี้ใช่ไหม อ่าตายแล้ว อ๋อไม่ได้เลย โอเคได้มาอีกอันหนึ่งครับผม โอเคฮะ ต้องมองดูเงาดีๆนะผมถ้าเกิดว่ามันมีเงาของชิคเล็กเนี่ยก็คือมันมาแล้วนะ เอา โอเคเอาใหม่เราต้องการอีกอันเดียว โอเคฮะมาแล้ว เจ้าชัคเคิล ไอ้นี่มันไอ้อลิเก่านี่หว่า บูฟันก่อ ยังจำชื่อมันได้อยู่เลย น่ารำคาญพอๆกับทิกเล็กมันนะ โอเค รีเฟรชไม่ใช่นี่หว่า กดตรงไหนวะ ไม่ใช่นี่หว่า ผมจำได้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอา นี้ปะไม่ใช่อันนี้เป็นท่าทาง อ่า มันต้องทำอะไรบางอย่างไหมเนี่ย คือ คือที่ผมจำได้นะ ต้องทำแบบนี้นะ อ่า นี่ปะ delivery เอ้ย deliver นะผม โอเค มา มันนาทีรู้สึกว่าเราจะได้แมวนะครับผม เออ ขอดูก่อนนะ ผมขอเป็น attack เอ่อ แบบ แบบไม่ใช่ระเบิดอะ เออ แบบไม่ใช่ แบบไม่ใช่ระเบิด นี่ละกัน แล้วก็ขอไปขุดแร่ก่อน โอเคได้เอาแล้วได้ armor stone เออ คริสตัลคืออะไรก็ไม่รู้ มา ไม่ใช่นี่หว่า ขอนี้สิ เอาเงินไม่พอ เงินไม่พอ เงินไม่พอครับผม ใช่ เงินไม่พอ มาเอ้ย เงินไม่พอ เดี๋ยวผมต้องไปขอ ขายอะไรก่อนดีกว่า ขายของให้หมดเลยดีกว่า เงินไม่พอ อ่ะ เอา โอเค ไหนมาแล้ว butter sauce ถ้าเกิดว่าจะต่อไปเราต้องใช้อะไรอีกเอ่ย อืม ต้องใช้ deck stone นะผม แล้วก็ iron ore อีกสามอัน โอเค ถือว่าได้อยู่ ข้อนี้เป็นธาตุน้ำแข็งป่ะเออ ของไกเปียนะผม ใช่ป่ะ ถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะ ถ้าต้องเป็นชิ้นส่วนของไกเปียนะผม ไกเปียสเกล แล้วก็ คาราเพนนะผม คาราเพนบักนะผมบอกว่า คาราพัตเตอร์ เออ แมลงเปลือกแข็งแล้วก็ อ่ะ กระดูก กระดูก monster เล็ก อันเล็กนะ เออ นี่ไง ไกเปีย ขอของหน่อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมผมผมต้องลองดูก่อนว่าผมนี่ยังใช้ได้ป่ะนะ เอาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกดเอา โอ้กดตัว X นี่เอง ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้โอเคไม่ต้องเล่นแล้ว โอ้คุณนึกว่าแต่จะได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองอีกหน่อย แอะ มานี่ป๊ปโป ไอตัวนี้มันยังไม่ตายกันวะ ขอเนื้อหน่อยไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไปเพลาไกเปียตามที่โคเอสบอกดีกว่านะ ก็ขอขุดแร่ด้วย เนี่ยเอานี้มาอยู่เจ้า iron ore เราต้องการ redstone นะผม เอา โอเคมีแค่สามสองสามที่ที่ผมจำได้นะ ก็คือตรงนี้ด้วยใช่ไหม นี่ไง เอา หมดแล้ว โอ้ Golden Piece ไม่ใช่ดิ Great Stone Piece นะผม โอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยเอ้ยนะ มีตรงนี้ ใช่ไหมไม่ไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยตรงนี้นี่แหละเอ้ยเดี๋ยว ตัวนี้ปะไกเปีย เหมือนกับว่าน่าจะใช่ผมจำผมผมผมจำได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเพราะว่ามันสีคล้ายกับดาบที่ผมต้องใช้นะครับผมที่ผมต้องที่ที่มันที่มันเป็นของไกเปีย White Serpent นะครับผมอสรพิษสีเขียว หรือเปล่า เฮ้ย damage แรงโคตรเลยว่ะ ไม่เข้าด้วยมีแมลง ไอตัวเวสปัด นี่แค่มาสะบัดหางนะเนี่ยทำไมมันอันตรายจังวะ ทำไมมันอันตรายจังวะ สะบัดหางก็เจ็บได้นะเนี่ย เอ๊ะตายไปซะ นะ คือถ้าเกิดว่ามีเสียงฝนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนมันยังไม่หายเลยนะ โอเคได้คริสตัลมาหนึ่ง โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอไปเอาที่สองที่ก่อนครับผม อ่าตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่า จะพ่นเหรอ จะพ่นหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าท่านั้นมันมีสองแบบก็คือพ่น มันจะพ่น เอ้ย มีอีกตัวหนึ่งว่ะ มันจะพ่นพลังไอน้ำแข็ง ไม่ก็ทำการกระโดดนะครับผม จิจันไง อ่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้จอยสติ๊กแต่ฝีมือยังอยู่เว้ย โอเค ได้ไกเปียไฮมา เอ้ยแล้วก็ไม่ เรา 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 เราต้องขึ้นตรงนี้ อ่า ได้มาแล้วคันอีกหนึ่งอัน เออ นั่นแหละ ดีมากพวก อ่ะคุณไม่เสร็จเลย แล้วแมวมันผมยังไม่ได้ใส่ปะเนี่ย เดี๋ยวขออัปเกรดอาวุธก่อน ตัวละครไม่ใช่ดิ เออ hunter ผมผมตั้งชื่อไว้ว่าบัคนะครับผม นี่ iron katana iron katana นะ โอเค เออนะ มีแมว เอ้ย เดี๋ยว ผมมีแมวนี่แล้วนะ ไม่ใช่ นี่พะเออ active ไป ทำกินกับอะไรดี โฮบิคืออะไรวะ normal โอ้ ปกติดี อาหารปกติดีไม่ได้มีการเพิ่มอะไรเลย อ้าว โอ้ พระเจ้า มีอะไรเอ่ย อ้าวนึกว่าจะใช้เงิน มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ quest แดงนะผม quest อาร์เจน quest เอ่อ อยู่ อ่า หมาอะไรวะ เออจิน quest เออ เป็นการล่าตัว เขาอะไรวะ ไกไกโรมนะผม ไกโรม ใช่ใช่ใช่ไกโรม มีกับดักให้ด้วยนะผม กับดักจับนะผม มีกับไอ้ถุงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ ถุงสีฟ้านะ ไอ้ถุงเนี้ย ใช้ทำอะไรวะ Housing Agent นะผม เออเลยได้ใช้อะไรงั้น ขอกินนี่ก่อน ลาสติก เนี่ย อ่ะกินไป ออกเลย ดาบครั้งนี้ ไม่ มา damage เยอะกว่าเดิมครับผม โอเค iron ore iron ore stone ผมต้องการ Macalix ore นะผม เนี่ยขอไปขุดแร่ก่อน คือถ้าเกิดว่าจะไลฟ์สด ผมอยากจะไลฟ์สดเลย แต่ว่ามันไลฟ์สดไม่ได้ไง คือคือมันไลฟ์สดไม่ได้นะผม มันต้องครบหนึ่งพัน sub ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าจะทำใน YouTube อะ ทำแบบง่ายๆอะเออ แต่มันยังไม่ถึงครบหนึ่งพัน sub เอง ตอนนี้มันมันแค่เจ็ดร้อยกว่าเองนะผม โอเค ดีหรือเปล่า ไม่ดิ ดูจากสไลด์แล้วน่าจะเป็นตัวบอสนะผมทำแค่ตัวเดียว เอาไม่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  โอ้ โดนโจมตี อ้าวมี cutscene แสดงว่าต้องใช่ แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวก็คือไม่ใช่ทิกเล็กซ์ก็พอนะ อ้าวนี่ตรงนี้นี่เอง มา ไกโดม มา มาตรงนี้สุกว่าจะปีนขึ้นได้นะครับผม เก็บของได้ อ้าวนี่เป็นได้เป็น Armor Seed โอ้ Armor Seed Armor Seed โอ้ โอ้ดีว่ะผมจำได้ว่าตรงนี้มันเราจะสามารถทำเป็นเฮ้ยมันขึ้นมาได้ว่ะ ขึ้นมาได้เหรอขึ้นมาได้เหรอ ขึ้นมาได้นี่ว่ะ เหมือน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 ผมเคยเห็นในคลิป speedrun นะผม จบเนื้อ คือคือจบเนื้อเรื่องนะผม จบเนื้อเรื่องภาย จบเนื้อเรื่องภายในสองชั่วโมงหรือเปล่าวะ น่าใช่ แล้วคือผมเห็นตรงนี้เขาสู้กับทิกเล็กได้นะ มา ไม่ใช่วะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ผมลองดูแล้วนะมันจะมีหงอนตรงหัวด้วย แล้วก็จะตัวใหญ่กว่าปกติ ก็แน่นอนนะนะมอสบอสแนวหัวหน้าเลยอันเนี้ย บอสแนวลูกหัวหน้าหรือว่าที่มีลูกน้องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ Armor Seed เหมือนว่าจะบวก พลังเกราะด้วยนะครับผม ผมลืมบอกไปนะผมว่าวันนี้ผมคือผมจะทำ สลับกับ ARK ด้วยนะครับผมแต่ว่าคือผม อ่า คือ คือผมเนี่ยจะจะจะลงสลับกับ ARK ก็คือสมมุติว่า คือหนึ่งวันเนี่ยคือผมจะลงเอ่อ ARK ARK คลิปหนึ่งแล้วก็ไอ้ Monster Hunter คลิปหนึ่งนะครับผม คือถ้าเกิดว่า เอ่อใคร ใครยังไม่ได้ดูคลิปไอ้ที่ผมสามวิธีการหาแอมเบอร์ช่วงสุดท้ายผมจะบอกไว้อยู่นะว่าผมจะ ลงแบบไหนบ้างนะ อ้าว ตายลืมดูเลือด <laughs> บัวพูดมากไปหน่อย ไป ไปครับผม ไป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 ครับ ไปครับผม อยู่โซนไหนวะ โอเคตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้ว อยู่ไหนแม่ มา ผมจำเสียงได้ผมจำเสียงเพลงได้ มา เพลงของของตัวพวกหัวหน้ามันจะเป็นแบบ เวลาเวลามันเจอเรามันจะแบบเหมือนกับสะดุ้งอะ ถ้าใครใส่หูฟังเอาไว้มันก็จะสะดุ้งนะผม จะหลบไปทำไมวะ ไอ้ไก่โลม เอ๊ะ ขอดูก่อนนะว่ามันสามารถจับได้ยัง มา เอ้ย สรุปแล้วครับผม เยี่ยเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นปะเนี่ย อืม อ่า ผมไม่รู้ว่าเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ โอเคครับผม งั้นเอาว่าเดี๋ยวผมขอจบ คลิป ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม หากไม่พลาด หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ บ๊ายบาย